สวัสดีครับโลกในทุกวันนี้ไม่ว่ามันจะพัฒนาไปไกลมากขนาดไหนหรือมีเทคโนโลยีที่ล้ำยุคล้ำสมัยเท่าไหร่แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่กับมนุษย์ไม่เคยจางหายนั่นคือความเชื่อในสิ่งเหนือธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังหรือสิ่งของชิ้นเล็กๆที่เราเชื่อว่ามันจะนำโชคดีมาให้ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันผูกพันอยู่กับมนุษย์มาเป็นระยะเวลานานและไม่เว้นแม้แต่ในวงการฟุตบอลที่นักฟุตบอลหลายๆคนมักจะมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ซึ่งหนึ่งในนั้นคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกแห่งยุคสมัยนี้อย่างลิโอเนล เมสซี่นักเตะซุปเปอร์สตาร์ชาวอาร์เจนตินา และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่าง 388 Go เพราะเราให้คุณได้มากกว่าตามโลโก้ที่คนเห็นอยู่ทางด้านซ้ายบนของคลิปโดยลิโอเนล เมสซี่นั้นเขามีริบบิ้นสีแดงนำโชคอยู่1เส้นซึ่งเขาได้รับมันมาเมื่อปี 2018 หรือย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วในศึกฟุตบอลโลกปี 2018 ซึ่งในเวลานั้นเมสซี่เพิ่งยิงจุดโทษพลาดในเกมที่เขานำทัพทีมชาติอาร์เจนตินาลงสนามเสมอกับไอร์แลนด์เป็น1-1 โดยหลังเกมในวันนั้นนักข่าวคนหนึ่งที่มีนามว่าปาตาลอตโตได้นำริบบิ้นสีแดงนี้มามอบให้กับเมสซี่พร้อมกับบอกว่าแม่ของเขาฝากให้นำริบบิ้นสีแดงนี้มาให้กับเมสซี่ซึ่งมันจะช่วยป้องกันเรื่องร้ายๆและนำพาเรื่องโชคดีมาให้กับเขาพร้อมกับฝากข้อความทิ้งท้ายไว้ว่าแม่ของผมรักคุณมากๆมากพอๆกับผมที่เป็นลูกเลยทีเดียวซึ่งหลังจากที่ปาตาลอตโต้มอบริบบิ้นนำโชคนี้ให้กับเมสซี่ทั้งสองก็แยกย้ายกันไปทำตามหน้าที่ของตัวเองซึ่งแน่นอนนักเตะระดับโลกอย่างลิโอเนล เมสซี่คนระดับเมสซี่นั้นมักจะมีคนนำสิ่งของนู่นนี่มาให้เขามากมายแต่กับริบบิ้นสีแดงที่ได้รับมาในครั้งนี้มันมีอะไรบางอย่างที่พิเศษกว่าครั้งไหนๆและเมสซี่ตัดสินใจผูกมันไว้ที่ข้อเท้าซ้ายระดับตำนานของเขาและในอีกไม่กี่วันต่อมาเมสซี่ที่เพิ่งพาอาร์เจนติน่าเฉือนเอาชนะไนจีเรีย2-1 ได้มีโอกาสพบกับนักข่าวที่ชื่อปาตาลอตโต้อีกครั้งโดยปาตาลอตโต้ได้ถามกับเมสซี่ว่าไม่รู้ว่าคุณจำได้ไหมแต่แม่ของผมได้มอบริบบิ้นสีแดงเอาไว้ให้กับคุณซึ่งเมสซี่นั้นได้เอื้อมมือไปเปิดถุงเท้าของเขาให้นักข่าวคนนั้นดูซึ่งมันปรากฏริบบิ้นสีแดงนำโชคที่ถูกมัดเอาไว้ที่ข้อเท้าซ้ายของเขาและมันทำให้นักข่าวคนนั้นถึงกับต้องตะลึงเพราะไม่คิดว่าเมสซี่จะนำมันมาสวมใส่ที่ข้อเท้าซ้ายระดับตำนานของเขาและหลังจากนั้นริบบิ้นสีแดงกลายเป็นสิ่งของนำโชคให้กับเมสซี่เรื่อยมาซึ่งในเวลาต่อมาเมสซี่ได้ให้เส้นด้ายสีแดงกับคูตินโญ่เพื่อนร่วมทีมบาร์เซโลนาในปี 2019 ซึ่งในเวลานั้นคูตินโญ่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นที่ drop ลงอย่างมากและเมสซี่ยังได้มอบเส้นด้ายสีแดงให้กับเลาตาโร มาร์ติเนสและเปาโล ดิบาล่ารุ่นน้องในนามทีมชาติของเขาในช่วงที่พวกเขาโดนวิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นโดยเส้นด้ายสีแดงที่เมสซี่ได้มอบให้กับบรรดารุ่นน้องของเขาไม่มีใครทราบข้อเท็จจริงว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากริบบิ้นสีแดงของเขาที่ถูกนำมาตัดเป็นเส้นเล็กๆหรือเป็นเส้นด้ายสีแดงที่เมสซี่นั้นไปซื้อมาให้ใหม่แต่คาดว่าน่าจะเป็นอย่างหลังเพราะเมสซี่นั้นน่าจะเก็บริบบิ้นสีแดงนำโชคอันนั้นเอาไว้แต่ในปัจจุบันที่ข้อเท้าซ้ายของเมสซี่ก็ไม่ปรากฏริบบิ้นสีแดงอันดังกล่าวแล้วซึ่งล่าสุดในวันที่ฟิลิเป้ คูตินโญ่ทำการเปิดตัวกับแอสตันวิลล่าที่ข้อมือซ้ายของเขามันปรากฏเส้นด้ายสีแดงที่เมสซี่ได้มอบไว้ให้กับเขาในปี 2019 ถูกสวมใส่ไว้อย่างเด่นชัดซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าความเชื่อของเมสซี่นั้นได้ถูกส่งต่อมายังคูตินโญ่แบบ 100% และถึงแม้ว่ามันจะเป็นเส้นด้ายสีแดงไม่ใช่ริบบิ้นสีแดงอย่างต้นตำรับที่เมสซี่ได้รับมาแต่มันก็น่าจะช่วยให้คูตินโญ่ไม่ต้องพบกับเรื่องร้ายๆและนำพาโชคดีและฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมกลับมาให้กับเขาเหมือนอย่างที่เมสซี่เคยได้รับเช่นกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังจากเมสซี่ที่สืบทอดสู่คูตินโญ่ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ